ดราม่าครีมกันแดดตัวดังใน TikTok นะคะที่ SPF 1 เท่านั้นนะคะ แล้วเจ้า SPF นี้คืออะไรในคลิปนี้มีคำตอบกันค่ะ เจ้า SPF นะคะในครีมกันแดดนะคะที่มีชื่อย่อมาจากตัว Sun Protection Factor นะคะมีหน้าที่ในการบอกค่าเป็นตัวเลขนะคะ ในการป้องกันรังสี UVB นะคะ ซึ่ง UVB เนี่ยจะทำให้ผิวเราดูไม่เกรียมนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้า PA นะคะก็คือมีตัวย่อมาจาก Protection Grade of UVA นะคะ ก็คือมันจะเป็นตัวบอกในการค่าป้องกันรังสี UVA ค่ะ UVA เนี่ยมีหน้าที่ในการทำให้ผิวเราเหี่ยว ผิวเราแก่เป็น aging skin ถ้าเกิดว่าโดน UVA มากๆนะคะ ผิวก็จะเป็นริ้วรอยได้ง่าย เป็นฝ้ากระได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะ การที่เลือกครีมกันแดดนะคะ หมอก็จะแนะนำว่าให้เลือก PA ที่สูงสูงไว้นะคะ บวกบวกบวกไว้นะคะ แล้วก็ให้เลือก SPF ตามตัวรังสีตัวแดดที่เราเจอนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็น activity ในร่มกลางแดด หรือว่าเล่นกีฬากลางแจ้งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นการทาครีมกันแดดนะคะ ไม่ควรทาแค่วันละครั้งนะคะ ก็ควรทาให้สม่ำเสมอนะคะ เช่น อาจจะทาทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทาซ้ำไปนะคะ ก็จะสามารถป้องกันแดดได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลดีๆนะคะ ที่ควรจะต้องลงทุนกับครีมกันแดดดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ การเลือกสินค้านะคะ ของดีก็จะต้องมาด้วยราคาที่ต้องจ่ายนิดนึงค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับคนที่กำลังศึกษาคลินิกทำตาอยู่นะคะ ก็ควรจะดูได้นะคะ เรื่องของคลินิกว่ามีความน่าเชื่อถือไหม แพทย์มีประสบการณ์เพียงพอหรือเปล่านะคะ มีเคสรีวิวมากเพียงพอหรือเปล่า คลินิกสะอาดสะอ้านดีหรือเปล่านะคะ ไม่ควรจะยึดติดกับราคา เช่นเดียวกับการทาครีมกันแดดนะคะ